สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โรมหวังสภาโหวตรับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน รับงานหิน ผ่านด่าน 250 สว นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ และรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Resolution หรือรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ที่จะเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ว่า พรรคก้าวไกลให้การสนับสนุนขบวนการเคลื่อนไหวแก้ไขรัฐธรรมนูญของภาคประชาชนมาตลอด ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Resolution มีความต้องการจะทำให้อำนาจที่เคยเป็นของประชาชน กลับคืนมาเป็นของประชาชน เพราะรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ปิดกั้นอำนาจของประชาชนในหลายเรื่อง เช่น ศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน และใช้อำนาจมาทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชน หรือเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระบางคน ก็เคยเป็นเลขาหน้าห้องของคนทำรัฐประหาร จึงทำให้การตรวจสอบการคอร์รัปชันไม่เกิดมรรคเกิดผล สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลและประชาชน เห็นว่าอำนาจของประชาชนถูกทำให้เล็กขนาดนี้ ที่ผ่านมาเราโดนสกัดและทำลายโดยเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในขณะที่ทำให้เรื่องใหญ่อย่างการทำรัฐประหาร และการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ยังสามารถอยู่ต่อไปได้ โดยเข้มแข็ง ดังนั้นความสำคัญของการแก้ร่างรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Resolution คือการกลับไปหาอำนาจของประชาชน และยืนยันว่าอำนาจของประชาชน คืออำนาจที่สำคัญที่สุด หากเราสามารถผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ จะเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชน และจะมีการรับประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากขึ้น องค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆ จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอย่างซื่อตรงกับเจ้าของของพวกเขาคือประชาชน ตนไม่ปฏิเสธว่าการผลักดันร่างรัฐธรรมนูญนี้เป็นงานยากมากและท้าทายมาก แต่ตนมีความตั้งใจอยู่สองอย่างคือ ตนคาดหวังว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะสนับสนุนร่างนี้ และตนคาดหวังกับพรรคการเมืองและสสทั้งหมดในสภาจะช่วยกันโดยไม่ได้คาดหวังสว เพราะตัวร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าว จะเป็นการทำให้สวไม่มีบทบาทอีกต่อไป จึงไม่กล้าที่จะโหวตทำลายตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ